สวัสดีครับผมอ้วนซ่าพากิน วันนี้เราจะมาทำประตู
ประตู
เย็ดเคตื่นเต้น
อะไร
เราวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มปลา เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะครับ นี่ครับปลานิล ผมซื้อมาโลครึ่ง หมดไปสองร้อยกว่าบาท
ต้องบอกด้วย
บอกบอกไปงั้นนะ
อ่า
นี่ครับ ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง หอมต้นผักชี อันนี้ บางคนก็เรียกขึ้นช่าย คนก็เรียกตั้งโอแต่ไม่รู้ว่าเรียกไงก็แล้วแต่ครับ
แล้วมัน แล้วบ้านเรียกอะไรครับ
อ่าผมเรียกขึ้นช่าย
อ๋อ
แล้วนี่นี่นี่
แล้วถ้าขึ้นไม่ใช่นี่เป็นยังไง
อ่าอย่ามาเร็วคิดไม่ทัน อันนี้มะเขือเทศ
ไหนไหน
นี่ครับมะเขือเทศมะขามเปียกพริกนี่ต้องทุบก่อน
ไม่ครับ ถ้าไม่ถูกอ่ะ
ไม่ทุบไม่แซ่บ
โอเค
แล้วก็หอมแดง
อ๋อ
ข่า
ค่ะ
อ่า อันนี้เห็ดครับ
อันนี้อะไรอะ
ฮะใบมะหูด
มะกรูด
เออมะกรูด
ปั๊ม ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย
อันนี้เห็ดครับเห็ดมามูชิตาเกะ
บ้า ไม่ใช่นี่ ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้เห็ดอะไรแต่อร่อยดี
โอเค
ผมชอบ ครับ เดี๋ยว เตรียมของเสร็จแล้ว มาดูกันอีกทีนึงครับ
โอเค
A few moments later.
อ่าเรียบร้อย <coughs> นี่ครับเตรียมของเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ มาดูนี่ ระหว่างเตรียมของเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาต้มน้ำรอ <coughs> ต้มน้ำเสร็จแล้วอันดับแรกเลยครับ นี่ ตะไคร้ อันนี้ผมทุบแล้วนะ ตะไคร้รากผักชี นี่ใส่ลงไป นี่ เบื้องหลังความอร่อย ให้น้ำร้อนได้ที่ก่อนนะครับ ค่อยใส่
ใส่อะไรฮะ
อ่า คนอ
โอเค
ครับ เป็นคนอต้มยำนะที่ผมใส่ ต่อไปก็พริกครับ ป๊าบป๊าบ อ่า ทุบสักหน่อย ใส่ลงไป
ไม่รอกล้องเลยนะ ว้าว
นี่ครับ
อะไร
ข่า ทีนี้ก็รอ รอต่อไป
ประมาณกี่นาที
จนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ
จะตีไว้สักประมาณห้านาที
อ่า น้ำเดือดแล้วเรามาลงปลาปรุงใหม่อีกที ครับ โอ้โห น้ำเดือดเรียบร้อย น้ำเดือดแล้วฮะ
สีน่ากินนะขั้นขั้นตอนต่อไปทำอะไรฮะ
ใส่ปลาสิครับ รออะไร
ไหนอ่ะ
นี่ฮะ
อ่าโอเค
ชัว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมต้องน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ปลา ได้ยินมาว่าจะไม่คาวนี่แหละ
สงสัยเขาเห็นเขาบอกว่าดับกลิ่นคาวนะ แม่สอนมา
ก็น่าจะใช่นะ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะ ยังไม่เคยลอง
เทเลยจวงจวง แขนใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ครับ นี่มาดูพี่โบหุงข้าวนี่ นี่วิธีหุงข้าวนี่ มีอะไรจะบอกนี่นี่มาดูครับนี่ วิธีหุงข้าวนะ มี อย่างเดียวเลย
ยังไงครับ
มีข้อหนึ่งนะ
ยังไงครับไหมครับ
ข้อเดียวข้อหนึ่ง
ข้ออะไรฮะ
เนี่ย
ข้อข้อเดียว
ข้อหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ข้อหนึ่งเนี่ย
หมายถึงข้อนิ้วหนึ่ง
มีวิธีเดียวเนี่ยข้อเดียวเนี่ยแหละหุงข้าวง่ายๆคือข้อเดียว
ข้อนิ้วหนึ่ง อ๋อ
นี่
ไม่ไม่ใช่กดใช่ไหม
ข้อเดียว ไม่ข้อเดียวมีหุงข้าวง่ายๆคือข้อเดียว
อ๋อข้อเดียวคือ คือข้อนิ้วนะฮะ
ข้อเดียวนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ายังไงนะทุกคนนี่ข้อนิ้วไม่เหมือนกันแต่ทุกคนนี่หุงข้าวข้อเดียว อร่อยเหมือนกันนิ่มเหมือนกัน
แต่ข้อไม่เท่ากัน
เออ
โอเค
แต่ก็ใช้มาตรฐานข้อเดียว มีข้อเดียวหุงข้าว
หมดไปเหรอ ไป
ปิดไว้รอมันเซตตัวแป๊บ
ยังไงต่อ
นี่ ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ใส่มะเขือเทศ
คุยกองก่อน
ใส่หอมแดงก็ได้ หอมแดงก่อน ใบมะกรูดจริงๆบางคนก็ใส่เลยแต่ผมยังไม่อยากใส่
แล้วแต่สูตร
ก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คนแล้วแต่สูตรนะครับ
นี่เห็ดครับ เห็ดอะไรนะมามูชิตาเกะ
ยามามูชิตะเกะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไร
ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
อืม แต่ว่าอร่อยดีผมชอบ ใส่ไป
จวงจวง
ใส่ไป
ไม่ได้คนเลยใช่ไหม
ไม่ห้ามคน เดี๋ยวมันคาว
อืม
รออีกสักพัก
ประมาณห้านาที
โอ้โห ว้าว เดือดแล้วฮะ
ถามเลยลูก
เดือดแล้วเบาไฟเลยครับ
คุณยายคุณยายยายทักทายหน่อยทักทายช่องหน่อย
ฮัลโหลลูกชายค่ะทำกับข้าว ไปออกกำลังกายค่ะ
ครับ ต่อไปใบมะกรูด
ใส่ลงไป
มะเขือเทศ
ใส่ลงไป
มะขามเปียก
ใส่ลงไป
นี่ ครับ นี่ครับ พวกผักทั้งหมด ขึ้นช่าย ต้นหอม ผักชีไปเรื่อย เอาง่ายๆคือใส่ทั้งหมดนะ นี่ แล้วเร่งไฟอีกรอบหนึ่ง
คนเล็กน้อย
ไม่ได้คนแหละแค่กดผักลงเฉย
ให้โดนน้ำ ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเริ่มปรุงรสเลย นี่ ผงนัว
อะไรครับผงนัว
ไม่บอกเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผม
คลิปแรกนี่เอาสปอนเซอร์อะไรอะ
นะ
คลิปแรกนี่เอาสปอนเซอร์อะไรล่ะ
เผื่อเขาดูไง เผื่อเขาดูได้สปอนเซอร์หน่อย เออ นี่
อันนี้อะไรฮะ ผงอะไรครับ
ผงปรุงรส
ผงปรุง
ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้ไปก่อน อ่ะ อีกนิดนึง นี่ ซอสฝาขาว
ซอสฝาขาว ตาอะไรนะเอ๊ะ
อ่ะ ไม่รู้ทุกคนใส่ไหมนะ แต่ผมชอบ ผมเลยอยากใส่
แถมแถมแถม หกนิดหน่อยอะ
อ่ะ น้ำปลา ตาอะไรก็ช่างมัน นี่
ถ้าอยากให้ถ้าอยากให้อร่อยต้องทำยังไงฮะน้ำปลาตาอะไรครับ
ไม่บอก
ความสะอาดกันหน่อย
น้ำตาลนิดนึง ขาดอะไรไหมนะ
เมื่อกี้ใส่อะไรไปแล้วบ้างอะ
น่าจะใส่หมดแล้วล่ะ เหลือแค่ความเปรี้ยวจากมะขามเปียก รอความเปรี้ยวจากมะขามเปียกออกมา เดี๋ยวคนนิดนึงนะฮะ แต่จริงๆไม่อยากคนแหละกลัวปลาปลาเละ
ทำอะไรอะ
ชิมชิม อืมเดี๋ยวรอความเปรี้ยวจากมะนาวแป๊บ
นี่นี่อร่อยไหม
เอ้ยความเปรี้ยวจากมะขามเปียก
มะนาว
วางไฟเลยครับอ่อนที่สุด เอาไหม ไม่เข้าทาง เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อนร้อน
นายคิดเหมือนกันไหม บี หนึ่ง
ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเลย รอแต่เปรี้ยวเลย อ่ะน้องชิม
ใช้กล้องไง ใส่ช้อนใส่ช้อนใส่ช้อนใส่ใส่ช้อนมา ชิมผ่านกล้อง
อร่อยแหละ
ร้อนลวก
เป็นยังไง เอาใหม่
พองเลยทีเดียวเชียว
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอากล้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแขกไม่ได้รับเชิญมีแขกไม่ได้รับเชิญออกไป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  แขกแขกไม่ได้รับเชิญ
ไป เป็นไง
ก็ขาดเปรี้ยวแหละ
ตากล้อง ขาดเปรี้ยวรอบเหลือเปรี้ยวให้ไหม
ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวรอตอนเสร็จเลยไหม
ฮะ
รอตอนเสร็จครั้งเดียวเลยเนาะ
อืมรอตอนเสร็จเลยก็ได้
เออ
เดี๋ยวตอนเสร็จเรามาดูกันอีกที ว้าว เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วย
ซื้อมาใหม่
ลืมปิดแก๊ส ปิดแก๊สก่อน โอ้ย เละหมดแล้ว
ร้อน ร้อนแหละแขนนี่มันแผลบเลย
ปลาเละ
ปลาเละหมดแล้ว
เปื่อยไป
อร่อยฮะ
ถ้าไม่เอาถ้าพีใหญ่ตักอ่ะ
คิดซะว่า น้ำยา
นี่ โอ้ยเปลี่ยนหมดแล้วปลา ต้มนานไปหน่อย
ต้มนานไป
สงสัยอีหลืมปิดแก๊ส แล้วพอแล้ว แน่นแล้ว
นี่
อวดหน่อยอวดกล้องหน่อย
เดี๋ยว
ปิดฝา
ก่อน นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูม อืม
ผักชีนิดนึง
โรยเพื่อความหอม
เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ
โอ้โหป่าไม่มีเลย เอา ว้าว
นี่ครับ
คุณยายวิจารณ์หน่อยครับคุณยาย
ให้คุณยายชิม
โอ้โหตะไคร้
นั่งชิมดีดิแม่
อืม อร่อยค่ะอร่อย อร่อยจริงๆ
ไม่ไม่ใช่ธุรกิจใช่ไหมอันนี้คำว่าอร่อยครับ วงการธุรกิจนี่ไม่เอานะ
อืม พี่โบมาชิมหน่อย
โอ้ยแต่
นี่เสร็จเรียบร้อย นี่
อร่อย
คิดคิด ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มปลา เดี๋ยววันนี้ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เนื้อต้มปลาต้มนานเกิน ปลามันเลยเปื่อย เดี๋ยววันหลังผมมีเมนูเด็ดๆมาแก้ตัวหน่อย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอขอจบคลิปแค่นี้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่า
อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคุณยายมาแล้ว แล้วฝาก ติดตามดูช่องผมด้วยนะ เอ
เออรายการใหม่
เออรายการใหม่ของคุณยายมาแล้วคือ
รายการใหม่
รายการผมแหละอ้วนซ่าพากิน